เป็นตามกฎหมายครับเรามีโอกาสโฆษณาไม่ไปเบียดบังเวลาถ่ายทอดสด
ไม่มี
นะครับ คราวหน้าจะแจ้งให้ทราบว่าจะติดต่อกันยังไงนะครับขอบพระคุณมากครับ
อ่า มวยสนุกอย่างนี้ใครๆก็อยากโฆษณานะ
อ่า
โอ้
มาชมกันต่อครับยกที่สี่ครับ
เอาเอา นี่เขาหายใจกันทางไหน
ต้องรู้ขุมขนมั้ง
โอ้โหดูครับ นี่ครับเด็กดอยเดินเด็กดอยเดิน
สวาพึงสงวน
อ้าว
สวาพึงสงวนไว้บ้าง
มีไหมภาษาเหนือสวาบมีไหมภาษาเหนือ
ภาษาเหนือ
อ่า
สวา
เจ้าไหมเจ้าไหม ไม่น่าเจ้าวันนี้ดูครับโอ้ย โอ้ยดูครับ
นี่ครับ
เดินอย่างนี้ไม่มีเจ้า
อ่า
ถ้าไปยืนติดชิ่งกันไม่แน่
คนกรุงเทพเขาเรียกชายโครงใช่ไหม
ใช่ไหม
แถวบ้านผมเรียกสวาบ
คืน
โอ้
โอ้ย
ศรีนินทำอะไรไม่ถูก
อ้าว
แต่ไม่ว่าคุณจะมาจากภาคไหนศรีนินภาคกลาง
โอ้ย
ไม่เข้าใครออกใคร
ดูดิครับสนุกจริงๆครับ
ทุกคู่ทุกคู่ นี่ครับทำไมถึงเป็นคู่เอก
โอ้
เฮ้ย
เขาโกรธกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
หรือมองหน้าไม่พอใจกัน
ไม่ใช่ เพื่อนรัก
อ๋อเพื่อนรักกัน
แต่ผมไม่เตะคุณคุณเตะผม
โอ้นี่นะเพื่อนรัก
เพื่อนรัก
ผมไม่อยากเป็นด้วย
เพื่อนรักในวงการ
โอ้โหไปสองสองแข้ง
เอาเอาโอ้ย
ดูครับคุณมาผมไป
คุณทีฉันที
อ้าว
ไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้นเพียวเพียวแข้ง เพียวเพียวเกาะเกี่ยวเนียว
ตีไหมตี
โอ้
ย
อุบลแม่ห้อง อุบลกับแม่ฮ่องสอน อุบลแดงครับน้ำเงินแม่ฮ่องสอน
แม่เสลียงแม่ดอยแม่เสลียงเอาเอาดอยแม่เสลียง โอ้ย แข้งซ้ายโอ้ยเจอเข่า เด็กดอยเข้าโหดกับน้ำเงิน โอ้ย
โอ้ เจอแข้งนี้แม่น้ำมูลสะเทือนเลยครับ สับกระเพื่อมเลยครับน้ำมูล
แตกว่ามีแตกไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วใช่ไหม
โอ้ย
เรือเปลี่ยนสีไปแล้ว
เอายังเดินต่อ
โอ้ย
โอ้ยสมแล้วแกเป็นลูกลูกลูกน้องของตำรวจ
ทำไม
แกไม่กลัวใคร
โอ้โหสถานเมืองเล็กไม่เห็นแกหน้ากันบ้างเลย
หมดยกที่สี่
หมดยกที่สี่ครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตมีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์และฮอร์โมนที่จะเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
เรามาดูภาพย้อนกันครับว่าอแมนด้าเอากำลังใจมาจากไหน อ๋ออย่างนี้นี่เองเคล็ดลับมาจากคุณแม่ของอแมนด้าครับ
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
พี่แอด ผมขอกีตาร์
ได้เลยพี่น้องต้องเอาฝาบาวแดงมาแลก
นำฝาคาราบาวแดง ห้าร้อย ฝา พร้อมเงิน หนึ่งร้อย บาทมาแลกถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ดูกติกาและเงื่อนไขจากร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ และร้าน ซี เจ Express ทุกสาขา
โอ้โหกลับมาที่บรรยากาศสดๆกันอีกครั้งนะครับ
โอ้
แตก
ฮะ
ฝ่ายน้ำเงิน อืมแล้วดูภาพสโลว์ครับ
ดูครับ ความช้าย่อมทำให้เห็นชัด
แตกตรงไหน
อืมตรงเหนือคิ้วทางด้านซ้าย
เหนือคิ้วโดนอะไร
โดนศอกอื้
โอ ย
ไม่
ม
ของมีคม
เห็นกัน ไม่เห็นกันหน้ากันบ้างเลย
โอ้
ฟัน
ไม่ไม่เห็นกันหน้าลูกพี่เลย
ไม่เห็นกันหน้าเลย
ฟันลูกน้องซะแตกเลย
ผมว่า ว่าโอ
ของมีคมที่ขึ้นเครื่องบินได้
เออ โอ้
เออ
โอ
นี่ครับ
้
โอ
ย้
โอ้ ไม่มีอะไรน่านิดหน่อย
เออ
เจอพี่วัดเข้าไป
อ่า
วาสลิน
นิดหน่อยนิดหน่อย เออเลือดกำเดาเอง
นี่ขนาดทาวัส
ไม่มีแผลไม่มีแผล
ขนาดทาวัสลินให้ลื่นแล้วนะ
โอ้โห
อ่า
ยังเจาะ
โอ้แกเหนียวจริงๆครับโดนฟันศอกไปหลายครั้งนะครับธนเดชยังไม่มีแผลแต่มีเลือดกำเดานิดหน่อย
อ่า ยัง ยังไม่ครบวาเพิ่งสองศอก
เอาจะสองศอกเอง
เจ้าสี่ศอกเป็นหนึ่งวา
ยกสุดท้ายครับ
อ่า
สุดท้าย
เออ
ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับ
อืมชิงดำชิงดำ
บรรยากาศในเวทีนี่ก็ ยังไม่รู้จะไหนเหมือนกัน
อ่า
ยกนี้สำคัญนะออกอาวุธอย่าดีเลยนะ
อ่า
ต้องฉับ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 
เต้นไม่ได้นะครับ
สำคัญเลยครับ
คู่คีสูสีนั้นหนีแพ้
อ่า
อ่า
ยกอาแล้วครับยกห้าสำคัญ
โอ้ย
อ่า
มากครับ
อ่า
ยังไม่เข้าครับ
สามแข้งแล้วซ้าย เข่ามั่ง
ง่วนอยู่แค่ชายโครงแหละ
ซ้ายเออ
ง่วนอยู่กับชายโครงแหละ
ไม่ไปไหนเลยไม่ไป
โอ้โ
โอ้
ไหน
ห
ย
เลย
ลูกนี้
ตี
ซี่โครงซี่สุดท้ายไงโอ้โหดู
เอา
แล้วพินภูไทยบอกชายคลอง
อ่าไอ้นี่ชายโครง
โอ้ย
เออคนละอาณาโอ
โอ้
โอ้ย
้ ย
โอ
อ้าว
เอ้
้
ย
ล้มได้ก็ลุกได้นะ
ย อ่า
ล้มได้ก็ลุกได้
แก้มาดีโอ
เอ้ย้
ย
ไม่
เจ็บ
แก้มา
เป็นไร
ไหม
ดี
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมทำไมเรา
มันเขินที่ลูกนี้แต่ว่า
เออ
โอ้ แม่มวยชิงดำโดนอย่างนี้นี่โอ้ย
เนาะ
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เหนื่อยสิ
ถอยแต่ไม่ท้อ
เออ
อ่า
ถอยแต่ไม่มีท้อ
อ้าว
เออ
จะเอาคืนจะเอาคืน
ธนเดช ธนเดช
อย่าล้มอีกทีนะ
อ้าวตี
อย่านะ
ธนเดชโอ้โหแต่ว่าบินมาแต่ละทีสถานเมืองเล็ก
ตี อ้าว โอ้ดูครับ
ยังไงครับ
เดินตลอดเลยนะครับธนเดชในขณะที่สถานเมืองเล็กโอ
เอ้้ย
ย ลื่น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  ลื่น
unforced unforced error
โอ้
อ่า
unforced error
ตรงมุมพอดี
ยังครับ ยังเดินต่อครับธนเดช
อ้าว
มา
โอ้
เกาะนิดเกาะหน่อยก็ไม่ได้นะศรีนินกรรมการแยกแยกเชียวละ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
มาแข้งซ้ายนี่ เสมอต้องเสมอปลายนะเตะตั้งแต่ยกหนึ่ง
โอ้ยข่าวนี้ต้องยอมเขย่าเขย่าแล้วชิม
ไม่ได้ชิม
ดอกนี้มีผลข้างเคียงแน่ครับตับไตไส้พุงม้ามเสี่ยงจี ย้ายที่อยู่แน่ครับ
เบิกเลิก
ไปไปซะดื้อๆหลงยังยังไม่เลิก
ตี โอ้
พลิกไม่ได้อยู่ในครัว
อ้าวอยู่ที่นี่
มาอยู่ในกระเป๋าดิ
อ้าว
อยู่ในกระเป๋าหลังนะ
ความผิดหวังสิ
อ่าไม่ อ่าแล้วครับแสงสว่างปลายอุโมงค์ยังไงครับ
พอพอ
แสง แสงสว่างปลายอุโมงค์ โอ้เดี๋ยวครับ
โอ้สนุกจริงๆครับ
ทั้งสามคู่
แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ
โอ้โหดูลีลาพอดี
แต่ภาคสี่มีได้ไหมมีไหม
มี
มีมีแน่มีแน่นอน
ถ้าฉลองยังอยู่ไม่ต้องกลัว
อ้าว
ตามตาม
นี่ครับไฟแดงครับ
ชีวิต
โอ้โห
พักสักครู่ครับพักสักครู่เดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งครับ
อาเมนด้านำโด่งมาอย่างที่คิดเลยครับโค้งนี้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไปไป ไปไหน อ๋อคิดถึงฝีมือแม่นี่เอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
สตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์ สดชื่นและมีซิงค์ด้วย สตาร์ทพลัส ผสมซิงค์
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ใครๆก็ไม่ชอบไอ ยาตราหล่อสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็ม
ให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ ต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ที่แปดแปดแปดตาม
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด เรามาดูภาพย้อนกันครับว่าอาแมนด้าเอากำลังใจมาจากไหน อ๋อ อย่างนี้นี่เองเคล็ดลับมาจากคุณแม่ของอาเมนด้าครับ
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
พี่แอด ผมขอกีตาร์
ได้เลยพี่น้องต้องเอาฝาบาวแดงมาแลก
นำฝาคาราบาวแดงห้าร้อยฝาพร้อมเงินหนึ่งร้อยบาทมาแลกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ดูกติกาและเงื่อนไขจากร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศและร้าน ซี เจ Express ทุกสาขา
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตมีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์และฮอร์โมนที่จะเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซินแอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินแอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้โห ต้องบอกว่าอิด
อะไร
มันดิ
อ๋อ
ท่านบอกอิด ท่านผอ.ธีศักดิ์อินทรชาติดูอยู่ร้อยเอ็ดโอ้โหทนไม่ไหว
อืม
วันนี้ วันนี้มีพลิกทุกคู่เนาะ
อ่ะแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ของรายการนะครับจอมภพไฟเตอร์มวยไทยกับเพชรกังวานโนนแดงยิมครับจอมภพนั้นมีชื่อจริงว่าจินตวัฒน์ เข็มมานะครับเป็นบุตรของคุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่จำจันเกิดเมื่อวันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเป็นชาวทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสกิติชัยนะครับ มี ครั้งล่าสุดนั้นชนะแสงอรุณสพงษ์อมร ส่วนทางฝั่งของเพชรกังวานนนแดงยิมนะครับ มีชื่อจริงว่าณัฐวุฒิทิวารักษ์นะครับเป็นบุตรของคุณพ่อสัญญาคุณแม่ไพพันนีเกิดเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับมีคุณรุ่งเสงมีนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ ครั้งล่าสุดนั้นแพ้คมเพชรเล็กศิษย์สารวัตรเสือที่มีนบุรีสปอร์ตครับ
บนเวทีสงบแล้วนะฮะแต่ข้างล่างยังฮะ ข้างล่างยังไม่สงบฮะ ยัง หันซ้ายหันขวากันอยู่โอ้โหคู่ตะกี้สนุกเหลือเกินครับ
โอ้โหดูมวยสนุกอย่างนี้วันที่เจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ติดตามชมผลงานของคุณมิตรนครโปรเตอร์สุเมธซื่อสัตย์มงกตได้นะครับมีมวยดีๆเต็มรายการพันพยัคฆ์ซุปเปอร์เล็กนะครับแล้วก็ ใครอีกหลายๆคนครับ รวมภายใต้การร่วมมือของคุณมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์มงคลและก็ น้องโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับศึกวันวิชัยบวกเพชรวิเศษเจ็ดตุลาคมที่ราชดำเนินครับ ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีใช่ใครอื่นไกลที่ไหนเขาคือราเชนทัพทิมเจ้าของฉายาเนี่ยใช่ไหมไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบครับแยก
อ่า
ไม่ชัดเจนราเชนตบไหลเลย
ออกมา <laughs> มี
แยกมา
มีสิทธิ์แค่สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน พงศักดิ์แป้นละม่อมนู่นที่ให้คะแนนอยู่ข้างล่าง ปปานพันธ์ กาญจนพันธ์ชนินเทพสุพันธ์ครับให้คะแนนอยู่ข้างล่าง
มวยไทยของเรานะปิยะไม่เพียงแต่ดูกัน แบบ ความเห็นไม่ตรงกันเท่านั้น
อ่า
คนที่ชื่นชอบศิลปะมวยไทยก็เยอะ
อืม
ท่านที่ปรึกษาสิบท่านอภิชาติอินบงพันธ์ ท่าน ธีรศักดิ์อินทรชาติครับอดีตผอ.ใหญ่ของจังหวัด ร้อยเอ็ดดูตลอดครับ ชอบปิยะกับสมิลามาก
อ๋อ ไม่ชอบไม่ชอบ
ไปร้อยไปร้อยเอ็ดไปเลย
เทพิทักษ์ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบไม่ชอบเทพิทักษ์
อ๋อ
อิจฉาเทพิทักษ์หล่อหล่อกว่า
เออ
ไอ้ยะ โน่นข้างบนครับ
เออดูข้างบนครับ
เสียงอะไรนะเมื่อกี้ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
โอ้ไอ้ยะ เฟซบุ๊กไม่เคยเล่นแต่มีไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไลน์ไม่เคยรู้จัก
เออ
โอ้โหถีบลูกนี้ครับ
คนแรกที่ทำ
ถีบแบบย่างสามขุมอ่ะ
คนแรกที่ทำให้เกิดไลน์รู้ไหมใคร
ใครฮะ
ทัศสอนบุญเกียรติ
อ๋อทำไมฮะ
อ๋อ
ออกไลน์มาเลย
อ๋อ
เออ หลายนะเนี่ย
ไอ้นั่นออกอาวุธมาเลยโอ้
โอ้
ออกอาวุธมาเลย
ถีบเลยครับ ออกอาวุธมาเลย ดูครับนี่เพียงยกแรกเท่านั้นเองครับ
เออ
ไอ้ไอ้หนูตัวน้อยๆร้อยปอนด์นครศรีธรรมราชกับขอนแก่นโอ้ว้า
หมดยกที่หนึ่งครับ
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็ม
ให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ที่แปดแปดแปดตามงคล
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ใครๆก็ไม่ชอบไอ ยาตราหลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาถึงคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับแม่คู่เอก ชิงดำครับมวยอะไรก็ขึ้นได้ครับสี่ทำดีห้าไปโดนหักโดนแข้งก็เรียบร้อยครับนี่คือมวยไทยครับอะไรก็ไม่ได้แน่นอนตราบใดที่ระฆังยังไม่ครบยกแล้วก็กรรมการชูมือตอนนี้มาถึงคู่ที่สี่นะครับจอมภพไทเกอร์มวยไทยเจอกับเพชรกังวานโนนแดงยิมสี่สิบสองกิโลครึ่งครับไอ้หนูน้อยๆหนึ่งร้อยปอนด์เป็นมวยดาวรุ่งนะครับที่ทีมงานพี่ดีส่งเข้าประกวดวันนี้นะครับ รูปร่างหน้าตานี่มีอนาคตทั้งคู่แต่ถามว่าใครดีกว่ากันมองไปที่แดงครับจอมภพไทเกอร์มวยไทยน้ำเลี้ยงหน้าเสือดีกว่านิดๆครับติดตามครับ
แดงนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
เป็นการโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
อ่า
จอมภพ
อ่า
ชื่อน่ารักนะจอมภพ ไฟเตอร์มวยไทย ให้แดงเพราะอะไรดูช้าช้าชัดชัดๆดูช้าช้าชัดชัดๆเข้าไปเจอเข่า หมุนอีกทีหนึ่ง
โอ้
หมุนนี่แสดงถึงพลังนะเออ
อืมดูดูวิธีการจับครับวิธีการล็อกนะครับอ่า
อ่า
จอมภพนั้นจับในได้ดีมวยไทยนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะพี่เทพิทักษ์
นิดหนึ่งเหลี่ยม
อ่าดูเหลี่ยมดูวิธีการจับ
อ่า
วิธีการแก้เกม
บางทีคนสงสัย ทำไมมึงไม่ตีเขา
อ่า
มันตีไม่ขึ้น
อ่าฮะ
เขาล็อกไว้เขาอะไรไว้เออ
ก็ล็อกไว้แล้วก็ก็ไล่แขนไว้
ไล่แขนไว้
อ่า
นี่แหละครับ ฝรั่งถึงได้หลงเสน่ห์ มวยไทยของเรา ศิลปะรอบด้านคลาสสิกครับเป็นการคิดค้นประดิษฐ์ที่ ทันสมัยเสมอ
ต้องบอกว่าใช้ทุกส่วนของร่างกายได้นะครับเป็นประโยชน์ได้หมด
อ่า
แล้วดูครับวิธีการล็อกนี่ครับจอมภพมันล็อกแล้วกดลงมาครับ เราต้องซ้อมต้อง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 สร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ
ใช่
อ่า
กล้ามเนื้อรับกล้ามเนื้อรุกนะ
ใช่ครับ
เตะมาต้องไม่เจ็บอ่าเตะเขาเขาต้องเจ็บ
อืม อืม
เอาละครับกล้ามเนื้อลุก
คือภูมิปัญญาของคนไทย
สตาร์ท
ใช่ครับ
ปรมาจารย์ อาจารย์ธรรมโชติ
อืม
คุยได้ยาวแต่ดูบนเวทีก่อนเอ้าออกมาเอ้าโดนสวน
โอ้โห
อืม แม่
พยายาม
ต่อยกันสุดหมัด
พยายามจะขวางหน้านะครับทางฝั่งของเพชรกังวานอ่ะ
หมดยกที่สอง
สตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์สดชื่นและมีซิงค์ด้วย สตาร์ทพลัสผสมซิงค์
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนสุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา